นั่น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  จะทำงานนี่ลบไป ลบ ไข่ดาว เบิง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 นี่นี่นี่แตะมือเลยเนี่ยแตะมือนี่เนี่ยแตะมือนี่เนี่ย หลับซะแล้วเนี่ยฮะ ขึ้นมาหลับซะแล้วเนี่ยโอ้จะมานอนทำไมตรงนี้ ตรงที่เขาทำงานกันนะเนี่ย หืม เอาแล้วจะทำงานแล้วมาหลับเฉยเลยเนี่ย สงสัยเขมร สงสัยเขมรบ่ฮะ สงสัยเขมรบ่
ไม่
ลงไปลงไปแบงลง ลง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  ลงลง จะทำงานนี่ลงลง แตะนิ้วแตะนิ้วนี่ แตะนิ้วนะเนี่ยแตะนิ้วนะเนี่ยเนี่ยแตะนิ้วเนี่ยเนี่ยมันเนี่ย จะทำงานเนี่ยขัดนิ้วนี่ขัดนิ้วนี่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  นี่เนี่ยจะตกกันนี่นี่นี่ทำงานนี่เห็นไหมเนี่ย ฮะ จะทำงานเนี่ยลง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 
วัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัว
จะพูดเอา สาคนเหตุการณ์เหตุงาน มันนอนเฉยอยู่
นอนดึกได้แล้ว
นั่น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  อึบอึบเอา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  เอ้ยบ่วินหัวบ่เอ้ยบ่วินหัวบ่ โอ้ยเอานั่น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 ตะมือตะคุบไปแล้วนั่น นั่นนั่นนั่นฮึบ
แม่เบา
โอ้ยหนอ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  โอ้ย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 นายแมวน้อยดิคนเหตุการณ์เหตุงาน เอาบ่ลงกัน